ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นื่องจากว่าคุณรู้ไหมว่าผมคิดว่าผมเนี่ยจะมีเวลาว่างอยู่ก็กะว่า
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์แล้ว
อ่าตอนนี้ก็เป็นคุณสุกัสกับคุณพิษวันนี้เราคงไม่ได้เล่นเกมตั้งใจจะมา stream เกมเดี๋ยวคุณฝากฝากช่องแป๊บหนึ่งฝากช่องแป๊บหนึ่ง
ได้ฝากช่องแป๊บหนึ่งครับ
ไม่ใช่ของคุณฝากคุยช่องมา
ฝากคุณคุณมาคุยคุณมาคุยคนเดียวตูนเนี่ยที่ตูนให้ตูนเข้ามาตูนเข้าไปด้วยตูนเข้าไป
มาโอเค
มาแล้ว
ก็ให้มาดูเพื่อความสบายใจวันนี้ก็คือแต่ละคนก็ทำนู่นทำนี่อืม
เอ๊ะ
วันนี้อาร์เธอร์อาร์เธอร์นี่ about you and me
Yeah. สวัสดีค่ะ
อืม
now now live อ๋อสวัสดีค่ะ
อืม อืมโอเค
อันนี้ small shout.
No people you know เนี่ย
So nice. Yeah.
so nice people Thai very like อันนี้คือแฟชั่น
Yeah, so nice.
Thailand you know
Fashion Thailand.
นี่คือแฟชั่น Thailand
เออ
Yes, it's a cool new style.
โอ้จริง
yes
Yeah, yeah, จริงๆ
new new สองพันยี่สิบยี่สิบห้า
Yes, it's in
อันนี้อะไรอ่ะ
yeah.
แฟชั่น Thailand
อ๋อแฟชั่นไทยแลนด์โอ้
มาก็วันนี้ต้องอ่าเราเข้ามาผิดเวลา
เข้ามาผิดเวลานะ
จะตลกนะครับเดี๋ยวเครียดกันก่อน <laughs> แล้วเข้าอ่าชาลี and don't know ว่าแก้มบุ๋มไลฟ์ตอนนี้ก็เอาเป็นว่าพีเตอร์พีเตอร์
ฮะ
มาเดี๋ยวเราชวนชวนเพื่อนๆดูห้องเข้าเข้าเดือสักเกมพอพอเราเข้าปุ๊บเราก็
มามา เกมสักเกม
ออกเลยออกไลฟ์เพราะว่าทุกคนใครว่างก็วัยรุ่นก็มาเล่นเกมกันคนแก่ก็ไปดูพี่แก้มบุ๋มกันต่อได้ <laughs> หยอกหยอกมาขอบคุณทุกคนจริงๆก่อนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ที่เสียเวลามานั่งดูอะไรก็ไม่รู้นะครับผมขออภัยที่ขึ้นผิดเวลาด้วยอ่า
ขอบคุณครับ อืมใช่ครับ มา
เดี๋ยวดูก่อนว่าอ้าวแรงอะไรเราอะ
เขาตีเขาตี แรง
ไหนดูดิ
ไม่รู้
อะไร
ใส่ต้องเล่นแบบธรรมดาเราต้องไปตีไก่แบบธรรมดาวะแป๊บนึงนะ
ตีไก่
มาก็วันนี้ขอบคุณทุกคนอ้าว
อืม
อะไรอะอะไรอะคุณต้องดาวน์โหลดอะไรเนี่ย แป๊บนะคุณบอกบอกเลขห้องไปดิแป๊บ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 ชวนผมก่อนดิ
ผมชื่อสกอตเทปเองอะ
เออนี่ กามิน you talk with friend one minute ไปเดี๋ยว we we bye bye กันละ
My name is Scott Tape.
ขอบคุณทุกคนจริงๆ you
Scott Tape.
we don't sick we very strong ชาลี make ห้องนิวห้องน้ำ
Yeah. เนี่ยห้องน้ำ
Yes, may um today Garmin Disco check many people
เอ้ยใครเข้ายังดิ
many people know sick
อ้าว
ยังรอเพื่อนๆเข้าก่อน
sick we sick but Charlie truly very busy.
เดี๋ยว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 
Charlie is very busy.
เออ
He don't sleep many mm, many many don't sleep.
เนี่ย
Garmin just uh, yesterday Garmin take care just uh, popcorn
อืมอืม
and do do nang ah do
อืม
อ่า
nang do nang
ดูหนังดูหนัง watching movie
yes uh, watching movie and uh, only alone time
อืม
and today um today same popcorn.
อืม
คุณ เข้าไม่ได้ดินี่คุณเพราะว่า
Don't worry everyone, we are strong.
คุณรออ้าวผมนี่หว่า ไหนไหนคุณคุณเข้าเออไปรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน เราไปตีไก่กันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเชิญเชิญผมไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผม นี่อยู่อีกสี่สิบวิคุณอ่ะกดไม่รอเลยอ่ะอ่ะคุณอ่านข่าวคุณอ่านข่าวนี้
พี่ซันครับช่วยด้วย
คุณอ่านข่าวนี้ดินี่
ภาษาอังกฤษ
นี่อะไร
ยังเนี่ยคุณอ่านข่าวก่อนอ่านอีกทีนึงก่อนมา
ฮะ ข่าว ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยนี่แหละเอาคล่องๆแบบเสียงใหญ่ด้วย
ไทย นักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมแน็กชาลีมีข่าวแจ้งว่า ทั้งสองป่วยไม่สบาย ซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
เอ้า
อ่ะ
อ่ะ
เอาข่าวแรกก่อนแล้วกันอ่านคล่องๆเลย
ข่าวแรก หมาวะ หมาจุดคูบอน ยกพวกตี หยิบหมา เก็บหมาไม่มีลาย
อ่านต่อเลยครับ
ปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาคูบอน เลี้ยงดีกว่า
อืม
เลยทำให้
อืม
เออชากับ
อ้าวทุกคนอันนี้เอ่อเอ่อ this event gift ทุกคน เอฟ ซี gift อ่า이거 뭐라고 하 지?
ให้
니
อ่า
yes.
อัจจรา
วางข่าวก่อนก็ทุกคน happy วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
อัมจรา
อ่าขอขออนุญาตบอกเลขห้องปุ๊บแล้วเราไปตีไก่กันเนี่ย
คง ไป
อืม
สองแปดสี่ศูนย์หนึ่งแปด
สองแปดสี่ศูนย์หนึ่ง
ย้ำอีกครั้ง
ครบแล้วขอบคุณทุกคนบ๊ายบายเจอกันบายพีเตอร์สวัสดีสวัสดีครั
ว้า ว บายบายสวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายไป
เจอกัน
สวัสดีค่ะบายบาย
ไปใครไปตามดูช่องพี่บุ๋มได้เดี๋ยวผมขออนุญาต
อันนี้ทุกคน thank you
เล่นเกม เล่นก่อน
พร้อมเลยนะ
so much thank you everyone thank
เออ
บายบาย
you gift thank you so much.
<laughs> บ๊ายบาย เออ เออ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ